พาไปที่เกาะสมุยค่ะ เมื่อวานนี้มีการเปิด Samui Plus Model นะคะ แล้วก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไปเป็นประธานไม่ได้ไปอะค่ะ <laughs> มาเป็นประธานในพิธีเปิด
อ่าตอนนี้คน
ในรูปแบบออนไลน์
คนยังเสียอยู่ว่าถ้าเอ๊ะนายกไปสมุยเดี๋ยวมีใครมาขอถ่ายรูปอีกอะไรเงี้ยนะ
<laughs> ไม่ได้ไปเพราะว่ายังอยู่ช่วงระหว่างกักตัวแต่วันนี้วันนี้นายกครบแล้ว
จะยุ่งกันใหญ่ กักตัวอยู่ อ่า
แล้วเดี๋ยววันนี้นายกจะมาประชุมสบคเนี่ยนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ยังอยู่ในช่วงระหว่างการกักตัวเป็นวันสุดท้ายแล้วก็นายกก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดรับนักท่องเที่ยวภายใต้รูปแบบ Samui Plus Model ค่ะ ผ่าน video conference แบบนี้เนี่ยนะคะ มีคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยว เป็นตัวแทนรัฐบาล ก็พิธีมีช่วงค่ำๆนะคะ มีการชมการแสดง ทรี ดี Mapping Performance ชุดสมุย Plus Top of Mind ซึ่งการเปิดในครั้งนี้จะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของหมู่เกาะทะเลใต้ ทั้งสมุยพังงานแล้วก็เกาะเต่าแล้วก็พื้นที่อื่นๆด้วยนะคะ โดย ทางคุณพิพัฒน์ก็บอกว่าเชื่อมั่นว่าการผลักดันทั้งสามเกาะโดยสุราษฎร์ธานีและภาคธุรกิจเอกชนจะยกระดับภาพลักษณ์สร้างการรับรู้ของเกาะและสอดรับกับทิศทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่จะส่งเสริมการตลาดทางด้านต้นทางจากตลาดที่ได้รับวัคซีนและเพื่อความปลอดภัยและอุ่นใจนะคะโดยพลเอกประยุทธ์ก็ได้มีการเปิดงานเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศช่วงหนึ่งกันค่ะ
เปิดรับนักท่องเที่ยวภายใต้รูปแบบ Samui Plus Model ถือเป็นการดำเนินการที่มีความต่อเนื่องจากโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์สำหรับการเปิดรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสิ่งสำคัญก็คือ การสื่อสารให้นักท่องเที่ยวเข้าใจถึงเงื่อนไขการท่องเที่ยวในเกาะสมุย เนื่องจากมีหลายประเด็นที่แตกต่างจากการเปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เช่น การกำหนดให้นักท่องเที่ยวอยู่ในบริเวณโรงแรมที่พักในช่วงสามวันแรก โดยอยู่ภายใต้การดูแลร่วมกับโรงพยาบาลในพื้นที่ การสร้างความเข้าใจในเรื่องการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ของบุคลากรที่เป็นพนักงาน บริการด้านหน้าก็จะเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจคลายความกังวล ต่อนักท่องเที่ยวตลอดจน การสร้างความมั่นใจเรื่องความปลอดภัยที่จะมาประเทศไทยด้วยการส่งเสริมประชาสัมพันธ์เครื่องหมายมาตรฐานชาแอนชาพลัส เพื่อการันตีความสะอาดปลอดภัยให้กับผู้ประกอบการแหล่งท่องเที่ยว ผมมีความเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการชาวเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่า จะสามารถผ่านสถานการณ์ความท้าทายนี้ไปได้ด้วยกัน ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเท ของเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกภาคส่วนทั้งฝ่ายปกครองสาธารณสุขอำเภออสม ผู้ประกอบการท่องเที่ยวและโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ซึ่งถือเป็นส่วนสำคัญในการที่จะช่วยสื่อสารสร้างความเข้าใจเน้นย้ำความพร้อมในพื้นที่ ให้นักท่องเที่ยวมีความเชื่อมั่นและเดินทางมาท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น เพื่อจะฟื้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และบริการของประเทศไทยให้กลับมาโดยเร็วที่สุด เพื่อคืนรอยยิ้มคืนความสุขกลับสู่คนไทยอีกครั้ง สุดท้ายนี้ผมขอส่งมอบความปรารถนาดีมายังทุกท่าน และขอให้การจัดงานสมุย Plus Grand Opening ในวันนี้สำเร็จผลตามที่มุ่งหวังทุกประการขอบคุณครับสวัสดีครับ